รถเข้าใหม่ก่อนใครเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะรุ่น สองจุดศูนย์ G คันนี้ราคาดีมากๆ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะไมล์การใช้งานแค่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน กิโลนะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะปกติรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เลยวันนี้นะคะลูกค้าได้ในราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะต่อเดือนนะคะผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งเลยสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วคันนี้พาชมรถเข้าใหม่ก่อนใครเลยนะคะสภาพดีเยี่ยมมากๆนะคะคันนี้นะคะถือว่ามีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะแล้วก็เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับรถผู้บริหารนะคะไอความหรูหราเนี่ยมีให้แน่นอนนะคะรายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวพาชมรอบคันกันเลยนะคะมาดูกันนะคะด้านหน้าของตัวรถนะคะโคมไฟคันนี้ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยนะคะรถอาจจะดูยังสกปรกอยู่นะแต่ว่านี่เป็นสภาพแรกเข้านะคะเก๋พาดูสภาพแรกเข้าก่อนใครเลยนะคะกันชนด้านหน้านะคะไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมานะคะเซ็นเซอร์หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสำหรับ สองจุดศูนย์ จี นะคะนี่ให้ดูสภาพนะคะสภาพเดิมมากๆนะคะแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบใดๆนะคะสันเหลี่ยมให้มาคมๆเลยนะคะกระจกรถทุกบานยังเป็นกระจกเดิมของ Toyota ด้วยนะคะเดี๋ยวพาเดินรอบคันกันก่อนนะคะส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะคะอย่างที่บอกนะคะกระจกรถทุกบานยังเป็นของ Toyota แล้วติดฟิล์มลามิน่ามาด้วยนะนี่นะคะความความสดใหม่นะคะพากันดูเรียวๆแบบนี้เลยรถยังไม่ได้ทำอะไรนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะคะด้านหลังให้เซ็นเซอร์มาสี่จุดเลยนะสำหรับคันนี้กล้องหลังมีให้พร้อมแล้วด้วยนะคะรถที่น่าใช้มากๆนะคะเป็นรถผู้บริหารที่น่าใช้เลยนะคะเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะนะคะเลขไมล์แค่แสนกับ เก้าพัน เท่านั้นนะอ่ะส่วนถัดไปนะคะเรามาดูในส่วนของล้อนะคะล้อได้เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะส่วนตัวยางนะคันนี้นะคะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ต้นๆเลยนะคะสัปดาห์ที่ สิบเก้า นะคะใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะปีนี้ปีอีกโอ้อีกหลายปีเลยนะคะอีกประมาณ สี่ห้า ปีได้นะคะสำหรับตัวยางนะคะยางได้เป็นยางดันลอปนะคะแล้วคันนี้นะคะด้านในซุ้มล้อก็ถือว่าปกติมากๆไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมทั้งหมดมีประวัติการเช็คศูนย์ด้วยนะคะคันนี้ได้เป็นขอบ สิบหก นะคะสำหรับตัวล้อนะคะส่วนกระจกรถนะคะอย่างที่เกดแจ้งไปไม่มีร่องรอยแตกร้าวแน่นอนโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบๆแบบนี้วิธีการดูรถยนต์มือสองนะคะให้ดูตรงนี้สังเกตตรงกระจกได้เลยนะคะสังเกตตรงกระจกหัวน็อตนะคะรถยนต์มือสองที่ไม่เคยโดนชนมานี่คือบอกได้เลยว่าโครงสร้างเดิมนะคะส่วนกระจกมองข้างนะคะเป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ ออปชันต่างๆ ให้มาจัดเต็ม แล้วก็ระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยนะคะ มาให้รอบคันแน่นอนนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำสลับสีทองแบบนี้นะคะ ความพรีเมียมมีให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะอ่ะด้านหน้านะคะคอนโซลหน้านี่คอนโซลกลางนะคะ ก็มีที่วางแก้ว สอง จุดนะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าหน้าจอมีให้พร้อมนะคะ เครื่องเสียงแบบแน่น ๆ เลย แล้วตรงนี้นะคะจะแต่งลายไม้มาให้ความพรีเมียมมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสาร นี่ห้องผู้โดยสารกว้างขวาง รถผู้บริหารนะ นี่นะคะ รถผู้บริหารที่นั่งสบายนะคะ เบาะใหญ่นั่งสบายนะคะ ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ ด้านหลังมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะคันนี้นี่นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงขายอยู่ที่ประมาณล้านสี่นะคะ โอ้โห ราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ใครสนใจนะคะสำหรับรถผู้บริหารน่าใช้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ล้านสี่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แรงม้าก็พละกำลังแรงเหลือๆแน่นอน แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะสำหรับคันนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังความปลอดภัยมีให้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของฝั่งคนขับกันนะคะ นี่เลย โอ้โห ออปชันให้มาเยอะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็มีให้เยอะมากๆนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มา push start มีให้นะคะ ไมล์การใช้งานดูหน้าจออยู่ที่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนกับ เก้าพัน เช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ หน้าจอมีให้ชุดลำโพงมาแบบโอ้โหกันหน่ำมากนะคะ เครื่องดีเครื่องเสียงดีเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าสองฝั่งนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สลับแถบสีทองให้แบบนี้เลยนะคะ มาดูซอกเสาบีกัน ซอกเสาบีให้ดูชัดๆ มอกยังอยู่คัดเอ่ออยู่ครบๆนะคะ นี่เลยนะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยแกะเกาใดๆ นี่พาดูก่อนใครเลยนะคะ รถเข้ามาเมื่อเช้ายังไม่ได้ทำการชงนะคะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ช่างหยุดหยุดงาน พรุ่งนี้นะคะ ช่างจะทำการชงนะคะ แล้วก็พร้อมตั้งขายได้เลยนะ หัวน็อตซอกเสาหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยแกะเกาใด ๆนะคะ แล้วดูตรงนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ ใหม่ๆเลย นี่ให้ดูเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับรถผู้บริหารนะคะ น่าใช้จริงๆ เพราะหนึ่งนะคะ ราคาราคาหายจากป้ายแดงนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงอยากจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์สาสามารถปรึกษาเกได้นะคะ ในเรื่องของการออกรถนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณนี้นะคะ รายได้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เกขอ สองหมื่นห้าพัน ออกคนเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องค้ำนะคะอ่ะไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้เลย ไปกันเลยนะคะ ต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่เก๋พาดูสภาพแรกเข้านะคะ นี่ก็จะดูได้เลยว่าหัวน็อตเดิมนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่นะคะ ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้ใหม่นะคะ เพราะว่านี่เป็นรถสภาพแรกเข้ามานะคะ ก็จะมีฝุ่นนิดนึงนะคะ นี่ให้ดูเลย ไม่มีร่องรอยการแกะเกา ไม่มีร่องรอยการถูกชนแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆมอกยังอยู่ครบๆแบบนี้นะคะ ซีลยางเดิมๆให้มาแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้รถดีๆไปใช้งาน ยิ่ง Camry นะคะ ใช้กันเยอะมากๆ ขายดีด้วยนะ ที่เพชรยนต์นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเช่นกันนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ แรงเหลือๆแน่นอน ใครที่อยากได้รถเก๋งใช้งานนะคะ สภาพดีๆเดินทางใกล้ๆคันนี้เครื่องยนต์นิ่มมากๆนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มนะคะ ราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนกับเก้าพัน เท่านั้น สนใจคันนี้รีบทักด่วนได้ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ประมาณล้านสี่นะคะ เกือบล้านห้าเลย วันนี้นะคะได้ในราคาแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าราคานี้ขายพอๆกันกับรถปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคือเกตถึงบอกว่ามันคุ้มนะคะ คุ้มมากๆเลย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ปรึกษาเกตได้นะคะ แล้วทางเพชรยนต์นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ แห่งด้วย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วมีไฟแนนซ์รองรับต่างจังหวัดด้วยนะ อยากจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านเลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้น่าสนใจนะคะ พาชมรถก่อนเพื่อนเลยสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อเช้านะคะ เราจะทำการชงนะคะ เพื่อตั้งขายอีกรอบหนึ่ง ถ้าใครสนใจรายละเอียดของตัวรถอยากจองก่อนใครคันนี้บอกเลยว่าแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งราคาสุดคุ้มกับเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะเกดต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเกดแน่นอนนะคะ เกดจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งแต่อยากจะแนะนำมากๆคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มนะคะ สภาพแรกเข้ายังสวยกว่านี้ เดี๋ยวทำการชงจะสวยกว่านี้อีกนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรีบทักด่วนได้เลยนะคะ วันนี้เก๋ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ
อยากได้รถที่ดี มีคุณภาพ ไม่ต้องกลัวจะพลาด ไม่ต้องหวาดกลัว